สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างแผนที่ contour นะคะอันดับแรกเราก็เข้า Anaconda Prompt เพื่อเรียก Jupyter นะคะนี่เราเรียกมาแล้วนะคะ ต่อเลย อันดับแรกนะคะ เราก็ from science นะคะ catalog import tds catalog นะคะ Shift enter บรรทัดต่อไปนะคะ cat เท่ากับ tds catalog นะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์มาค่ะ แล้วก็ run บรรทัดต่อไป cat dot catalog data sets นะคะ นี่เราทำการเรียกข้อมูลมาแล้วนะคะ ข้อมูลมาได้จากลิงก์นี้นะคะ ก็จะได้ดังนี้เลย มาบรรทัดต่อไปค่ะ ds cat dot dataset นะคะ คือชุดของข้อมูลนะคะ ก็จะได้ดังนี้ ds dot download Shift enter บรรทัดต่อไปค่ะ 6 from matpy i dot io แล้วก็ import plot metafile นะคะ df เท่ากับ plot metafile วงเล็บ df name นะคะ แล้วก็บรรทัดต่อไปบรรทัดที่ 8 นะคะ df head นะคะ run ข้อมูลก็จะขึ้นมาดังนี้ค่ะ บรรทัดที่ 9 นะคะ import Cartopy CRS AS CCRS ค่ะ import Cartopy <coughs> feature AS C feature นะคะ แล้วก็ import matplotlib dot python นะคะ as plt นะคะ run บรรทัดต่อไปบรรทัดที่ 10 นะคะ map car นะคะ เท่ากับ ccrs dot lambert conformance นะคะ Contour ตรงนี้จะเป็นบอกจุดศูนย์กลางของข้อมูลนะคะ มี 135 30 60 นี่นะคะบรรทัดต่อไป fig plt dot figure นะคะ วงเล็บ figsize นะคะ 15 แล้วก็วงเล็บ บรรทัดต่อไป ax เท่ากับ fig dot add underscore support นะคะ นี่คือ map ค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ ax dot set extent นะคะ ax dot add underscore feature นะคะ นี่คือขนาดของแผนที่นะคะ รันข้อมูลก็จะขึ้นมา แล้วก็จะปรากฏแผนที่ขึ้นมาค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 12 df dot shape นะคะ คือรูปร่างนั่นเอง ต่อไป df เท่ากับ df dot top หน้านะคะ subset นี่บรรทัดที่ 14 รันนะคะ df dot shape นะคะ บรรทัดที่ 15 นะคะ from matpy นะคะ interface นะคะ import interface to grid remote นี่นะคะ รันบรรทัดที่ 16 นะคะ matcar dot transform นะคะ underscore intact นะคะ บรรทัดที่ 17 px xp 5นะคะ แล้วก็ yp 5ค่ะ พิกัดของข้อมูลนะคะก็พิมพ์ดังนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็จะได้ข้อมูลของแผนที่แบบละเอียดแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ